สวัสดีครับ สวัสดีตอนกลางคืนจ้า ไม่หลับไม่นอนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ สิถ่ายให้เบิ่งผัก อันนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มจ้ะ สี่ทุ่ม เอาวะ
Elle est petite.
ตังนี่เบิ่งพี่น้อง
Ah, quand même la queue, attention.
ภารกิจของพ่อบ้าน <laughs> จับตัวทากจ้ะพี่น้อง จับทาก อันนี้เป็นคืนที่สามแล้วจ้า
Ça, de rouge et un brun.
เอ้ย ลืมถ่ายให้ดู คืนแรก คืนแรกนี้จับได้ประมาณห้าสิบตัว ประมาณห้าสิบตัวพี่น้อง เมื่อคืนนี้ข่อยจับได้สิบห้าตัว และวันนี้พ่อบ้านเพิ่งได้สองตัวจ้า เพิ่งได้สองตัวเนาะ
Mais j'ai pas les chimiques.
พรุ่งนี้จะไปเอาพริกมาลงอีกประมาณหกต้นจ้ะพี่น้อง แบบนี้เด้อพี่น้อง มันจะอยู่ข้างในเลย อู้เฉยดีนี่จ้าพี่น้องนี่จ้าโอเค พ่อบ้านก็จะจับ โอเค <laughs> แค่นี้อ่าฮะโอ้พี่ เต้
Après, pour sortir, il faut faire le tour de je sais pas où, ça pour sortir.
สักเตียละบา
Oui, c'est comme ça.
กอยาน
Ouais.
อันนี้พัก พักอัน พักอย่างบ้านเฮาน่ะพี่น้อง
Coriandre, Vietnam.
เขาว่าเป็นอันกอยันเวียดนามเพิ่นว่าซี่นะ บ้านเฮาเขาเรียกว่าผักหยังใส่ซุปหน่อไม้นะพี่น้อง หอมกินคือกันเลยจ้า กินเหมือนกันเลย เดี๋ยวสิขึ้นซื้อให้ว่าผักหยังเนาะจ้าอ่ะผักแพรวผักแพรวพี่น้อง ผักแพรวบ้านเรานั่นแหละ เนี่ย เนี่ยผักแพรวจ้ะพี่น้อง กระถางละ เอาคือบ่เขียนราคา ไม่มีราคาเนาะจ้ะผักแพรวเนาะจ้ะ ผักแพรวบ้านเราเลย กินเหมือนกันเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นโหระพาเนาะจ้ะ เป็นผักโหระพา ซึ่งข่อยว่านอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าออกหรือบ่ออกนะในเฮือนจ้ะ นั่นก็เป็นผักอีตูเนาะ ผักอีตูจ้ะเชลี
Hmm.
บาซิลิกไต อีซี่ซิมอแพลนเตนี่ เนี่ยผักอีตูจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่ากระถางเท่าใดเนาะ เนี่ยจ้ะ อีตูอีตูอีตู หว่านแล้วแต่ เห็นออกมาแล้วจ้ะแต่ว่าไม่รู้ว่าพันธุ์ไหน
Manger avec sucre, toi.
อ่า
Pomme de terre sucrée.
เว้ยเว้ยเว้ย มันมันพี่น้องมันก็มีจ้ะมันแดงเนาะ มันแดงบ้านเรา มาเลือกพริกจ้ะแต่ว่ามัน มันมีต้นใหญ่ๆเนาะ แล้วก็ พริกบ้านเรานะ่ะมันไม่มี มันมีแต่พริกหยวกกับพริกเอ่อ มีแต่พริกหยวกพี่น้องผักอีตูเนาะจ้า ผักอีตู basilic citron
Ouais, je crois qu'on en a rien.
อือฮึ อันนี้เป็นผักอีตูเนาะจ้ะพี่น้อง คนขยันประจำบ้านจ้า ตัดยางรถยนต์พี่น้อง ตัดเพื่อจะเอามารัด เอ่อ ต้นมะเขือเทศเนาะ ก็เพิ่งกลับมาจากอิตาลีเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง
quarante ans, ça.
เฮ้ย
quarante années.
สี่สิบปียังเหมือนเดิมยังแข็งแรงมันวะ
J'avais acheté un
ตอนนี้กำลังเข้าฤดูร้อนเนาะ พี่น้อง อันเมื่อคืนนี่พากัน ก้านไอ้โตทากเนาะจ้ะโตทากมันขึ้นผักสลัดก็เลยพากันก้าน <laughs> พากันนั่นกำจัดโตทากเฮ็ดจั่งใดก็บ่ชนะมันจ้ะจักมันมาแต่ไสเนาะ อันนี้พ่อบ้านทำอะไร โดนแล้วพี่น้องหลังจากกลับมาจากอิตาลี ก็ อันนี้เป็น ต้น มะเขือเทศเนาะจ้ะซึ่ง ต้นใหญ่ท่วมหัวพ่อบ้านแล้วพ่อบ้านเพิ่นก็สูงร้อยเกือบร้อยเจ็ดสิบเนาะจ้ะ ตอนนี้มะเขือเทศท่วมหัวพ่อบ้านแล้วต้นมะเขือเทศเนาะจ้ะแล้วเพิ่นก็สิหัดจ้ะพี่น้อง เพิ่นจะตัดยางรถมารัดจ้ะนี่ยางรถเนาะจ้ะเนาะ ยางรถยนต์ ซึ่ง มีลูกแล้ว
Oui, petite là.
หวี พ่อบ้านให้ดู อันนี้ยังลูกเล็กเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนี่ย
Petite, un bébé. Bébé.
เต็มเลย ยังลูกเล็ก
Là-bas.
เดี๋ยวถ้า เบิ่งบัดหามันใหญ่เนาะจ้ะ
Partout, ça pousse.
พ่อบ้านเพิ่นก็เอาไม้มาผูกพี่น้องมาเออ เอายางผูกกับไม้จ้ะเพราะว่ามะเขือเทศนี้เราต้องมัดถ้ามันไม่มัดมันก็หักมันก็โค้งเนาะมันก็จะไม่สวยนะเวลาเราเก็บมันอะไรมันจะเก็บยาก พ่อบ้านเพิ่นก็เลยเอายางหัดจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งสวนจักหน่อยเนาะจ้ะ หลังจากที่เราหนีไป เนี่ย เมื่อคืนนี้ จัดการตัวทากตรงนี้แหละพี่น้อง อืม ก็เลยเมื่อเช้ามานี่ก็เลยตัดแต่จักหน่อยจ้ะ เริ่มจะตัดมุมนี้แล้วเพราะว่า เพลี้ยลงจ้ะพี่น้อง ตัวเพลี้ย เพลี้ยสีดำๆน่ะมันลงเนาะจ้ะเนาะ มันก็เลยต้อง กินให้มันหมดเร็วๆ อันนี้เป็นมะเขือเทศที่ไปซื้อมาใหม่วันนี้เนาะจ้ะเนาะ ว่าจะปลูกตอนเย็นนี่แหละ อันนี้เป็น พริกที่ปลูกไว้เนาะ ก็เริ่มดอกแล้ว ก็กำลังเริ่มงามจ้ะ เพราะว่ามันกำลังสีขาวฤดูร้อนเนาะจ้ะเนาะ อู้ยมะเขือเทศ มุมนี้มีอยู่สี่ต้นจ้ะพี่น้อง แต่อ้วนมาก อุ้ยมีลูกแล้ว เป็นมะเขือเทศลูกเล็กเนาะจ้า ดกมาก ดกมาก ดกมากพี่น้อง กำลังเริ่มหมากจ้ะ อันนี้เป็นมะเขือเทศเนาะ เราก็หนีไปอิตาลีตั้งเกือบสองอาทิตย์ และอันนี้เป็นบวบเนาะจ้า เป็นเอ่อ ฟักทอง ฟักทองนีดน่ะ พันนีดน่ะพี่น้อง ข้อยก็จักสิว่าแนวใด ข้อยก็อธิบายให้เจ้าฟังบ่ถูก เอ้า มันแม่นมันหมากมันบ่นี่ เอ้า พี่น้องเป็นหมากแล้วจ้า อุ้ยมีลูกแล้ว ออกลูกแล้ว อุ้ย มีอยู่สี่เครือเนาะจ้า ก็จะให้มันลามตรงนี้ เมื่อเช้าพ่อบ้านก็ทำงานแบบอย่างหนักเลย ก็คือกั้น กั้นไม่ให้เดินแล้วเนาะ เดี๋ยวพาเบิงพี่น้อง พาเบิงสวนผัก สองสามอาทิตย์หนีป้ามัน อันนี้เป็นโหระพาเนาะจ้า อันนี้ ข่อย ฝังเม็ดมันไว้จ้ะ ฝังเม็ดไว้มันก็ออกแล้วเรียบร้อย โอ้ my god อันนี้เป็นผัก ตอนนี้ก็สลัดก็เริ่ม เริ่มตัดพี่น้อง เริ่มตัด เริ่มทยอยกินเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ เริ่มทยอยกินเรื่อยๆ โอ้ อันนี้เป็นมะเขือเทศอีกฝั่งหนึ่ง อือหือ พ่อบ้าน <laughs> เบิ่งพี่น้อง พ่อใหญ่ พี่การ พ่อใหญ่มาต้นมะเขือเทศจ้ะพี่น้อง ต้องขึ้นอัน กำแพงเพราะว่ามันสูงนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่ง เอ้า อันนี้ต้นเฟื่องฟ้าจ้า เฟื่องฟ้าก็ดอกแล้ว สุดยอด สุดยอด เฟื่องฟ้าก็ดอกแล้วบ่ได้ถ่ายสวน ดนนะพี่น้องหนีป้ามัน อากุเตอิซิ อันนี้ก็ดอกหมดแล้วพี่น้อง เป็นไอ้ หอม ผักหอมดอกมาแล้ว หอมชีฝรั่งเนาะจ้ะ
Regarde, non.
C'est ça, il faut les tuer, les machines là.
อุ้ย เออท่วมหัวพ่อบ้านแล้วมะเขือเทศ ป๊าดเราเสียให้มันลามไปใส่เนี่ยมะเขือเทศนี่พี่น้อง อืม เราเสียให้ลามไปใส่เนี่ย ดอกคักขนาดดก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  เบิ่งเราให้มันลามขึ้นถึงเพราะมันสุดไหมแล้วเสียมันลามไปใส่พี่น้อง อันนี้พ่อบ้านทำงานตั้งแต่เช้าเลยโอ้ยอันนี้ก็มัดอยู่นี่มัดเสียให้มันลามขึ้น <laughs> ขึ้นเครืออัน <laughs> ขึ้นอันต้นเฟื่องฟ้าบ่พี่น้อง เอ้ยมะเขือเทศ กำลังดอก เอามีหมากละตัวนี่
Ça, tu vois ça?
โอ้ยมีหมากบ่แล้วพี่น้อง
Ça, ça.
วิ
C'est bête là. Quand il y a les tomates, ça pisse dessus et ça fait des taches noires après.
วิ อ่า แมงแคงพ่อใหญ่มากให้จัดการพี่น้องแมงแคงแดงนี่
Ça pisse sur les tomates.
ต้องจัดการถ้าไม่จัดการน่ะ เดี๋ยวมันจะไปเจาะมะเขือเทศเพิ่นว่าอุ้ย มันจะไปเจาะมะเขือเทศเนาะ พ่อบ้านเพิ่นก็ใส่ถุงมือใส่ถุงมือแล้วก็ เอ่อเอาลงใส่น้ำอันน้ำเกลือจ้ะพี่น้อง อืมเอาลงใส่น้ำเกลือมันสิตายเนาะ โอ้ สุดยอดพี่น้องสุดยอด มะเขือเทศสุดยอดเลย ดอกเต็มแต่ว่า จะดกหรือไม่ดกนี่เราต้องรอเนาะ รอดูเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ้งเรื่อยๆจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะช่วยเก็บนะพ่อบ้านนะอันนี้มะเขือเทศมะเขือเทศพันธุ์อะไร พันธุ์ลูกใหญ่เด้อพี่น้อง พันธุ์ลูกใหญ่แดงๆอ่ะแดงๆลูกใหญ่ๆนะอันนี้เป็นพันธุ์ลูกใหญ่เด้อ เดี๋ยวสิ ให้ดูเรื่อยๆให้ดูเรื่อยๆ อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้
Les courgettes, t'as vu là-bas?
วี เอ่อ อันนี้เป็นสลัดที่เราตัด ไปอิตาลีเนาะเราตัดไปอิตาลีแล้วมันออกใหม่อะพี่น้อง มันออกใหม่ แล้วข่อยก็ได้ขยายได้ขยายเอ็นอันนี้ไหม เนี่ย เออเขาเรียกว่าอะไรกะหล่ำปีที่มันเป็น เป็นเล็กๆเนี่ยซ้ำลูกชิ้นนะพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิขึ้นรูปให้ซองให้เบิ่งเนาะจ้าว่ามันเป็นแบบใด ขึ้นรูปกะหล่ำปีให้เบิ่งพี่น้องก็คือข่อยย้ายไปแล้วเนาะ คือตอนนี้ทำไมผักถึงสวย นี่ก็เริ่มกินไปเรื่อยๆเลยอ๋ออันนี้ไง เริ่มขยายแล้ว แต่ว่ามันแดดเนาะจ้ะเนาะ เอ่อผักเสริม ผักเสริมเช่นอะไรกับมันแหละพี่น้องมันจะสิกินเบิดเนาะจ้ะเนาะ มันก็มีแต่ผักเราก็ขยายขยายไว้ อันในกระถางว่าจะเอาไปให้เพื่อนเอาไปให้เพื่อนปลูก อืม โอ้ย อันนี้เป็นฝรั่งเศสทางใต้เนาะจ้ะ แดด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 แต่ว่ามีฝนปลอยปลอยพี่น้อง มีฝนปลอยปลอยเนาะ เมื่อเช้านี่ไปร้าน ไปร้านเอ่อขายของปลูกเนาะ ไม่สวยเลยบ้านเรายังสวยกว่า ที่บ้านเราน่ะสวยกว่า ก็คือตอนที่เราไปซื้อนะมันสวยงามมาก เพราะว่ามันเพิ่ง เขาเพิ่งเอาออกมาขายนะณตอนนี้อันไหนที่ขายไม่ได้มันก็จะแก่เนาะมันก็จะแก่มันก็ไม่สวยนะ อืม อันนี้กาให้เบิ้งเนาะจ้ะเนาะหลังบ้าน ร้อน ยังไม่เข้าฤดูร้อนเข้าฤดูร้อนประมาณวันที่ยี่สิบสองมั้งพ่อบ้านบอกวันที่ยี่สิบสองเนาะจ้ะแต่ณตอนนี้ก็คือร้อนมาก พี่ก้อน เดี๋ยวขอไปเฮ็ดเวียกซอยพ่อใหญ่ก่อนจ้า บ๊ายบาย <laughs>